สวัสดีครับ
อันนี้ก็ เป็น ครั้งแรกของปีนี้นะครับผม จะตัดกล่องผึ้งนะครับ ไม่ใช่กล่องนี้นะครับผม
มันตัดตรงเนี่ยมันจะตัดได้สองรอบ
แต่ เต็มกล่องหมดแล้วนะครับผม แต่เราไม่ได้ตัดกล่องนี้นะครับ
เอาเตรียมมันเนาะเห็นมันเนาะ
นี่ก็อีกกล่องนึงนะครับผม
นักนักไล่ขึ้นเอ็นน่ะ ก็นักหนีนักแล้ววะเนี่ย
เอ็นแล้วนะครับผมเดี๋ยวต้องไล่ตัดแล้วนะครับผมเต็มกล่องหมดทุกกล่อง พานนะทำไว้เยอะนะครับผม เราทำอ้อมสระนะครับผม เราจะตัดกล่องนี้นะครับ เราจะตัดแล้วตั้งเสาใหม่นะครับผมมันเอ็นแล้วนะครับผม
เดี๋ยวครับจะเอาอันนี้ครับมานี่ไงมา
เอ็นมากนะครับผม เดี๋ยวเราจะตัดกล่องนี้นะครับ
ก็ต้องมันสีลม
เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผมว่าจะมีน้ำหวานหรือเปล่า จะได้ตั้งกล่องใหม่ด้วยครับกล่องมันล้มนะครับผม อู้หางเห็ดใส่ควนเนี่ย ไฟลุกกันนั่น
เดี๋ยวให้มันติดกัน
เดี๋ยวแมวมันตายเบิด
กระเบื้องจักนะน้ำหวาน มันหลุดเด้อเนี่ย
แล้วก็จะได้ตั้งกล่องใหม่นะครับผมกล่องเอียงนะครับ กลัวล้มนะครับผม มึงหิงน็อตยิงหยังเลยบ่
บ่มี
มีบ่
บ่มีน็อต
สร้างติด
น้ำหวาน
โอ้น้ำหวานเยอะนะครับมีแต่น้ำหวานล้วนๆเลยนะครับผม โอ้โหมีแต่น้ำหวาน ต้องได้ไล่ตัดแล้วมั้งเนี่ย น้ำหวานไหลปะเนี่ย
หนักยัง
โอ้โหดูครับน้ำหวานล้วนๆนะครับผม
พลิกจังเลยวะเนี่ย
ไอ้กล่องนี้ยังไม่เต็มกล่องเท่าไหร่นะครับ เอ็นนะครับผม
เอาออก
ต้องเอาออกนะครับ
เดี๋ยวตรงนี้ครับ
กล่องแรกของปีนี้นะครับผม ตอนนั้นก็จะได้ตัด หัวน้ำนะครับผม เลยครับ มัน
หวาน
สวยมากนะครับผม ไอ้ถาดสแตนเลสเราจะใส่น้ำหวานนะครับผม กระมังเขียวเราจะใส่ตัวอ่อนนะครับ
มีสอน
ใส่ ต้องเปลี่ยนหมวก <laughs> ท่านผู้ชมนะครับผม
อันนั้นผ่านมดอันนี้ผ่านผึ่ง
หัวน้ำสวยนะครับผม
น้ำล้วน
หัวน้ำล้วนนะ
เอฟเฟกต์ไหม
ผึ้งหลวงกับผึ้งโพรงหัวน้ำ เราคั้นเสร็จเราจะแยกไว้นะครับผม ไม่รวมกันนะครับ บางคนก็อยากได้ผึ้งโพรงบางคนก็อยากได้ผึ้งหลวงนะครับผม
เหนียวแห้ง ขันแถวสิว่าย่อยได้เนี่ย มันปล่อยขามขึ้น
สวยนะครับผม ผสม กับตัวอ่อนเลยนะครับผม ไอ้ที่ติดตานี่น้ำหวานหรือตัวอ่อนนะ
นาที ตัวอ่อนหรือมั้ง ตัวอ่อน
ควรก็ได้แนมยังก็ไปเห็นนะ
ปากกา
อันนี้เกสรตัวอ่อนน้ำหวานรวมกันเราจะ ไม่เอาไปคั้นนะครับผม เราจะเอาไว้กินนะครับ อันนี้ยังทำหวานบ่
อืม ไอ้ ร่วงตัวผู้ ให้มันหยอดหวาน
บ่มีตัวอ่อนมันอยู่
แล้วก็มาอยู่คือเก่า มันมีกินบ่จักมื้อก็มาอยู่แล้วต่ำ
หัวน้ำเหนียวมากนะครับผมชุดนี้ ร้อนด้วยนะครับผม
น้ำหวานนั่นนี่ที่ปลายมันนี่
ตรงปลายมีแต่น้ำหวานนะครับผม เหนียวมากนะครับผมชุดนี้ บางคนเขาก็อยากได้ผึ้งโพรงนะครับผม บางคนก็อยากได้ผึ้งหลวงนะครับ เราไม่เอามารวมกันนะครับผม คั้นแยกต่างหากนะครับ
นี่ก็เอาไปกิน
ส่วนพวกนี้จะเอาไว้กินนะครับผม หยอดน้ำหวานผสมรวมกับตัวอ่อนนะครับผม อันนี้เราจะไม่คั้นรวมนะครับผม จะให้น้ำผึ้งเราบูดไปด้วยนะครับ
ที่เหลือนี่ก็จะเป็นน้ำหวานทั้งเบิด
มีแต่น้ำหวานนะครับผมที่เหลือ
เละ
ผมก็ เตรียมเสียมมาด้วยนะครับผม จะมาขุดตั้งเสาใหม่นะครับ ข้างล่างเราจะใช้น้ำมันเครื่อง ชโลมไว้นะครับผม ไม่ให้มดเข้ามากวนนะครับ ปีหนึ่งตัดจากเทือนี่คือกองผึ้ง
สองเทียขันบ่หนีเด้
พานัดบอกปีหนึ่งตัด2 รอบนะครับ
พ่อแม่มันหลายแป๊บเดียวมันสร้างห้างแค่อาทิตย์เดียวนี่ก็ได้หลาย ร่วงแล้วนะ
อืม
อยู่ข้างล่างอะไรมีแต่น้ำหวานเลย
ไอ้ขาดอยู่ในกล่องก็มีนะครับผม มีแต่น้ำหวานนะครับ
เหนียวแห้ง
ตัวแม่น่าจะตายเยอะนะครับผม ดูทรง
แต่ก็ธรรมดาแหละ
เละหมดแล้วนะครับผม ทั้งหัวน้ำทั้งตัวผึ้งนะครับผม
จังสี่ละ
ใครอยู่ห้างเหนียนบ่ให้ ไอ้ห้างปีกกระตอบดตีโอ้ยยางกายกระตวด
ห้างกันนะ
เดี๋ยวรออีกสัก2 อาทิตย์นะครับผม เดี๋ยวผมจะตัด รังที่อยู่ในห้องผม ไม่ได้อยู่ในกล่องนะครับ
เด็ดที่เด็ด ที่เด็ดมันที่เด็ด
ผมนอนอยู่กับผึ้งทุกวันนะครับ ต่อยผมทุกวัน แต่ในห้องผมมีแต่ หัวน้ำล้วนๆเลยนะครับ ไม่มีตัวอ่อนนะครับผม รังใหญ่นะครับ
ได้ลงพื้นตาม
อันนี้ที่เหลือก็มีแต่หัวน้ำนะครับผม
ยังคักเลยนะลง
ดูไอ้ที่ไหลลงพื้นก็เยอะนะครับ แต่ว่า ตัวผึ้งเขาก็จะดูดเก็บหมดเหมือนเดิมนะครับผม
เคลียร์ครับเนี่ยเคลียร์ลองเอามือเคลียร์ลงแต่ว่าเป็นยังไง มันจะลำบากเลย ใช่
เดี๋ยวถุงมือยังเดี๋ยวกูจะซักเก็บไว้เบิดเลย เละหมดนะครับผม
มันติดข้างกล่องเลยแหละ ยามปิ่น ย้ายขึ้นนะ มันเห็นข้างเกาะข้างกล่อง
ตัดผึ้งกล่องนี้เสร็จ เดี๋ยวก็จะขุดฝังเสาใหม่นะครับผม ปลายเดือน5เราจะมาตัดอีกรอบหนึ่งนะครับ แม่นบ่
ขันบ่หนีเด้ <laughs> เพราะห้างมันพับเบิดนะ ห้างมันฉีกขาดเบิดมันหนักหวาน
ไอ้กับปัญหานี้หรอกมั้ง
แต่ห้างนั้นก็บ่หนีเด้ ห้างนั้นตัดห้างเบิดก็บ่แน่อยู่
จะหมดแล้วนะครับผม ก็เหลือแต่ข้างล่างนะครับ อันนี้ในรังนะครับผม
หายเส้นหมูตัด ก้นกับว่ามี เครื่อง ตัดละ
บ่ไฟไหม้ค้าวะ
เอาของข้าวให้หนู ไม่ตอดมันสิตายบาน
เริ่มดุแล้วนะครับผม ไฟไหม้ขา เริ่มดุแล้วนะครับผม
มีเมื่อวาน
เริ่มจะต่อยแล้ว ดูน้ำหวานหกนะครับผม ดุนะครับต่อยแล้วนะครับผม
เสียดาย
เอาหอยทากคือเขาไปได้วะ
นี่มันหล่นลงตามกัน
มันหล่นลงก้อนกับเห็ดติดเลย
อืม อืม เล่มออกให้มันเกลี้ยง
ต้องเอาออกให้หมดนะครับผมให้สะอาดนะครับผม
อืม พอ
พอแล้วปะ
อืม
นี่ก็ พอแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้พานนัดยกกล่องออกนะครับเดี๋ยวผมจะขุดเสาใหม่นะครับผม นี่ก็คือหัวน้ำที่ได้นะครับ นี่ก็ตัวอ่อนผสมน้ำหวานนะครับผมส่วนมากจะเป็นน้ำหวานเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูรังในห้องผมนะครับผม ไอห้องนี้กล่องนี้ก็เต็มแล้วนะครับ นี่ครับห้องที่ผมนอน ห้องที่ผมนอนจะมีกล่องนึงนะครับ อันนี้ หลังนี้ก็เต็มแล้วนะครับผม นี่อยู่ในห้องผมนะครับผม ห้องที่ผมนอนประจำนะครับ นี่ครับผม อันนี้มีแต่หัวน้ำนะครับผม ไม่มีตัวอ่อนเลยนะครับผม ต่อยผมทุกวันครับ เริ่มจะปิดตาแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมออกก่อนนะครับผมเริ่มต่อยแล้วครับ นี่รังได้แค่นี้นะครับผม อันนี้ก็ มีแต่น้ำหวานนะครับผม น้ำหวานได้เยอะนะครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพานนัดด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ชมครับผม ขอบคุณครับ